นายขันชัย ทันทิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานงานวันครูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดยโสธรเทื่อที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงคุณความดีของบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ในการอุทิศตนทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ และกำลังสติปัญญาปฏิบัติหน้าที่อบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เพื่อสร้างสรรค์และพัฒนาทรัพยากรบุคลากรของชาติ ให้มีคุณภาพและเป็นคนดีของสังคมมาอย่างยาวนานนะคะ โดยมีคณะผู้บริหารข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วจังหวัด ที่พร้อมใจกันมาร่วมงาน การจัดงานเทื่อนี้มีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ เชิดชูเกียรติบุคลากรทางการศึกษา ที่เพิ่นได้อุทิศตนทุ่มเทสติปัญญาอบรมสั่งสอนศิษย์ให้ได้เป็นคนหูผู้ดีมีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ทั้งนี้วันครูแห่งชาติค่ะถูกกำหนดขึ้น ตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที ยกย่องวิชาชีพครูในฐานะแม่พิมพ์ของชาติ มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของชาติไทยนั่นเองค่ะ